สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องต่อเนื่องจากเรื่องการดำเนินการของเซต ที่เราเอาเซต2เซตมา union มา intersect มาหาผลต่างแล้ว complement นะครับ ซึ่งในส่วนนั้นเราสนใจว่าสมาชิกของเซตที่เราสร้างขึ้นมานั้น ไม่ว่าจะเป็น A union B A intersect B A ลบ B หรือ A complement หรือ A prime หรือ B prime นั้นมีสมาชิกหน้าตาเป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้เราจะเรียนว่าพอนำ A นะครับมา union B A ลบ B แล้ว A prime มันจะมีสมาชิกจำนวนกี่ตัวนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าในหัวข้อหรือการหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะครับ ในหัวข้อ นี้ ทีนี้ในการที่จะหาจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนั้น เราก็มีวิธีการคำนวณด้วยกันอยู่ 2 วิธี วิธีแรกคือใช้สูตร นะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนจะต้องจำสูตรให้ได้ นะเรามาดูสูตรกันนะครับ ซึ่งถ้าคุณครูให้นะครับ A และ B เป็นเซตจำกัด เราจะมาหาว่าจำนวนสมาชิกของ A ลบ B นั้น มันมีกี่ตัว ซึ่งสูตรที่ใช้นะครับก็คือสูตรแรก 1.1 ก็คือ n ของ A ลบ B จะเท่ากับ NA ลบ n ของ A intersect B นั่นหมายความว่าถ้าเราจะหานะครับจำนวนสมาชิกของ A ลบ B ให้หาว่าสมาชิก A มีกี่ตัว ลบด้วยตัวที่ซ้ำกับ B ทิ้งไปนะครับ หรือไม่ก็อาจจะหาจากอีกสูตรหนึ่ง ก็คือถ้าเรา สามารถรู้ว่า A union B มีกี่ตัว ก็สามารถลบออกจากจำนวนสมาชิกของ B ได้เลย ต่อไปทีนี้ถ้าเราสนใจนะครับ ที่จะหาว่า A union B มีสมาชิกกี่ตัว โดยที่เขาบอก จำนวนสมาชิก A มาให้จำนวนสมาชิก B ให้ และจำนวนสมาชิกที่ซ้ำกันแล้ว A B ให้ เราก็สามารถใช้สูตรดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบด้วย N ของ A intersect B ทีนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่า A กับ B ไม่มีสมาชิกที่ซ้ำกัน เราก็สามารถเลือกใช้สูตรนี้ได้ ก็คือ NNB เท่ากับ NA บวก NB ได้เลย ซึ่งเงื่อนไขนี้ใช้ได้เมื่ออะไรครับ เมื่อ A กับ B ไม่มีสมาชิกที่ซ้ำกัน หมายความว่า A intersect B เท่ากับเซตว่างนั่นเอง หรือนะครับ เราอาจจะใช้วิธีที่ 2 ก็ได้ ซึ่งเราเรียกว่าการใช้แผนภาพเวนน์-ออยเลอร์ ซึ่งวิธีนี้นะครับ จะมีการนำเซต2เซตนะครับนะมาเขียนแทนด้วยแผนภาพ รูปปิด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขานิยมเป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมล้อมรอบ ซึ่งแทนนะครับด้วย universe ดังต่อไปนี้ ซึ่ง วิธีการที่จะใช้แผนภาพนี้จะ ง่าย และสะดวกสำหรับข้อสอบที่มันไม่ได้ยากมากมายนัก แต่ก่อนที่จะใช้แผนภาพเราต้องรู้ก่อนว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่นี้จะถูกแทนที่ด้วยเซตอะไรบ้าง ซึ่งวิธีการใช้แผนภาพนั้นนะครับ เราจะต้อง ลงพื้นที่นี้ซ้ำกันตรงกลางก่อน เพราะจะเห็นว่าตรงนี้ซ้ำกันตรงกลางตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้ก็คือเป็นส่วนของ A กับ B ที่ซ้ำกัน ซึ่งเราเรียกว่า A intersect กับ B และส่วนฝั่งนี้นะครับนะก็จะเห็นว่ามันอยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ซึ่งเราก็จะเรียกว่าพื้นที่ A ลบ B ส่วนฝั่งนี้นะครับก็คือทั้งหมดนี้คือ B ไหมครับ ตัดส่วนนี้ทิ้งไปก็จะเรียกว่า B ลบ A และทีนี้ก็จะมีพื้นที่อยู่ภายนอก A กับ B นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าไม่อยู่ใน A ไหมครับพื้นที่ตรงนี้และไม่อยู่ใน B ซึ่งแทนที่ตรงนั้นคือ A prime intersect B prime เอง แต่จากการที่เราเรียนมาแล้วนะครับ สมบัติของการของเซตนั้น เราสามารถดึง prime นะครับทั้ง2ตัวนี้ออกไป แล้วเครื่องหมาย intersect จะเปลี่ยนเป็น union ดังต่อไปนี้ได้ นะครับ ซึ่งนะครับ2วิธีนี้เราสามารถใช้ได้ ในการหาคำตอบของ จำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะครับ ซึ่งเราจะมีวิธีในการหาดังตัวอย่างนะครับในข้อต่อไป สวัสดีครับ